สวัสดีครับแฟนๆ Ball Today ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก่อนที่รอเกมทางการกลับมาเตะในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับวันนี้มีเรื่องราวของนิวคาสเซิลครับเวสต์แฮมเชลซีลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็ยูไนเต็ดนะครับท่านไหนเพิ่งเข้าไปรับชมช่อง Ball Today ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาเรื่องราวยูไนเต็ดกันก่อนครับนักเตะที่ทยอยกลับมาที่แคริงตันแล้วมีบรูโน่แฟร์นันเดสครับอัลไทเบรนดีผู้รักษาประตูมือสองเดโก้ดาโลแล้วก็อเลฮันโดกานาโชนะครับกลับมาที่แคริงตันส่วนขุมกำลังชุดใหญ่แล้วก็ชุดที่เตรียมทีมอยู่เนี่ยอยู่ที่อเมริกาครับก็เดี๋ยวมีเกมลงเตะอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายนัดที่ห้าวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาเวลาหกโมงครึ่งตอนเช้านะครับก็จะเป็นชุดที่หมุนเวียนกันลงมาเล่นเจอกับลิเวอร์พูลหงแดงก็เพิ่งชนะอาร์เซนอลมาสองต่อหนึ่งในการอุ่นเครื่องล่าสุดนะครับไปดูดีลอื่นกันบ้างครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยให้เวลากับคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับกองกลางของเชลซีตัดสินใจว่าจะย้ายไปร่วมทีมพวกเขาหรือเปล่าก่อนที่จะจบในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับพวกเขารอได้ไม่นานครับเชลซีเนี่ยไม่ต้องการให้มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอย่างกาลาเกอร์เนี่ยเสียฟรีไปและหมดสัญญาย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าพวกเขาต้องระมัดระวังเหมือนกับที่เคยเสียอันโตนิโอ รูดิเกอร์และก็อันเดรคริสเตนเซนมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแบบไร้ค่าตัวกาลาเกอร์เนี่ยมีกำหนดกลับมาฝึกซ้อมกับเชลซีในช่วงวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเขาได้รับแจ้งแล้วว่าเขาไม่ใช่ตัวเลือกหลักของเอนโซมาเลสกาใน ขุมกำลังของเชลซีนะครับซึ่งแอตเลติโกมาดริดตกลงราคาค่าตัวกับเชลซีได้แล้วที่สามสิบสี่ล้านปอนด์ตอนนี้กาลาเกอร์ก็ต้องรอตัดสินใจครับว่าตัวเขาจะย้ายทีมหรือว่าจะอยู่กับเชลซีต่อเพราะว่าดูทรงแล้วมาเลสกาไม่ค่อยอยากใช้ครับแล้วก็จะมีกองกลางคนอื่นที่ใช้มากกว่าในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับมาดูเวสต์แฮมกันบ้างครับกำลังเดินดิวกองกลางชุดแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับกับทีมชาติอาร์เจนตินาและก็โคปาอเมริกาในปีล่าสุดก็คือกิโดโรดิเกสครับที่เพิ่งหมดสัญญากับเรอัลเบติสในช่วงซัมเมอร์แล้วไม่ได้ต่อสัญญาไปนะครับก็เวสต์แฮมอยากได้กิโดมาร่วมทีมครับเป็นกองกลางที่เชิงสูงคนหนึ่งแล้วก็เล่นได้หลากหลายนะครับเดี๋ยวดูว่าเวสต์แฮมจะได้ดิวนี้หรือเปล่าเพราะว่าเวสต์แฮมจะเสริมดุมากดิวเนี่ยเขาได้เข้ามาแล้วแล้วก็มีการเจรจาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็คือรายงานจากเดเมเชจาก Sky Sport มาดูฝั่งลิเวอร์พูลครับที่ต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยกองหลังออกเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่ามีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยประทับใจการเล่นของเซฟฟันเดนเบิร์กนะครับกองหลังดาวรุ่งแล้วก็ดูพัฒนาการดีขึ้นแต่ว่าถ้าจะออกจากทีมเนี่ยต้องได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับตอนนี้มีทีมอย่าง พี เอส วี เนี่ยยื่นมา สิบ ล้านปอนด์แต่ถูกปฏิเสธไปอีกดีลนึงที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือโจโกเมสครับลิเวอร์พูลก็เปิดรับฟังข้อเสนอที่จะดึงนักเตะไปร่วมทีมนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาพอใจกับกองหลังที่มีอยู่อย่างฟันไดนะครับโคนาเต้แล้วก็คอนซารวมถึงฟันเดนเบิร์กด้วยถ้าเกิดจะเก็บไว้นะครับเป็นสี่คนที่จะลุยศึกฤดูกาลหน้าโกเมสได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลอยากจะเอาโกเมสไป ร่วมในดีลที่จะซื้อแอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลซึ่งรอดูว่าจะตกลงค่าตัวกันได้หรือเปล่า และจะเป็นส่วนต่างในการจ่ายเงินที่กอร์ดอนเท่าไหร่ ซึ่งดูแล้วนิวคาสเซิลไม่อยากขายกอร์ดอนครับ พวกเขาต้องการเก็บตัวหลักไว้ทั้งบรูโน่เกียมาไรส์อเล็กซานเดอร์อิซักรวมถึงแอนโทนีกอร์ดอน แต่ถ้ามีการเจรจาต่อเนื่องก็ยังพอลุ้นได้สำหรับแฟนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับไปดูดีลของนิวคาสเซิลกันบ้างครับ พวกเขาอยากได้มาร์กเกอร์ฮีครับกองหลังทีมชาติอังกฤษที่เล่นในยูโรรอบล่าสุดที่ผ่านมา เพราะว่าดูแล้วเกอร์ฮีเนี่ยเล่นทั้งเซนเตอร์ตัวซ้ายและเซนเตอร์ตัวขวาครับ อยากเข้ามาเติมแกร่งให้กับนิวคาสเซิลที่ลุ้นลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้ารวมถึงการคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกอร์ฮีเหลือสัญญาอีก สอง ปีครับ แล้วก็มีโอกาสที่ตอนนี้จะทำให้ราคาของการขายของพาเลซเนี่ยได้ราคาที่ดีที่สุด ถ้ารอเหลือสัญญาปีเดียวมีโอกาสที่ราคาจะถูกลงนะครับ เดี๋ยวดูว่าเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็บอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลจะเดินดีลนี้สำเร็จหรือเปล่าครับ ส่วนฝั่งยูไนเต็ดนะครับก็ยื่นข้อเสนอเข้าไปเป็นแบบแพ็คคู่ครับ พยายามจะซื้อมาร์ตินเดอลิกแล้วก็มาเซลอุยในการยื่นข้อเสนอเดียวแต่ว่ารวมกันไปนะครับ ซึ่งเดวิดออนซีนนักข่าวยติกเนี่ยไม่ได้บอกจำนวนตัวเลขว่ายื่นรวมไปเท่าไหร่ แต่ออนซีนให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วข้อเสนอเนี้ยเหมาะที่จะถูกตอบรับจากบาเยิร์นมิวนิกแต่ถูกปฏิเสธกลับมาทำให้ลาเฟียล่าพิเมนตาเอเย่นของทั้งสองนักเตะนะครับ ทั้งเดลิกแล้วก็ตัวของมาเซลอุยเนี่ยดูจะงงเล็กน้อยว่าทำไมบาเยิร์นถึงไม่ตอบรับสองดีลนี้ เพราะว่าบาเยิร์นได้แจ้งกับตัวนักเตะแล้วว่า สองคนนี้ไม่ได้เป็นตัวเลือกหลักในทีมชุดใหญ่ของพวกเขาแล้วนะครับ ก็พร้อมจะปล่อยออกไปประนีประนอมที่จะคุยกันเพื่อหาทางออกในการขาย เพราะฉะนั้นดูแล้วอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการดีลสองดีลนี้ดึงมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่าปีศาจแดงเนี่ยมีปัญหาเรื่องกองหลังอยู่โยโรเจ็บไป แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่แม็กควายนะครับลินเดเลิฟแล้วก็อีวานที่พร้อมลงเล่นในนัดสุดท้ายอุ่นเครื่องเจอกับลิเวอร์พูลก็เดี๋ยวรอดูว่ายูไนเต็ดจะปิดมาได้ราคาเท่าไหร่ และจะเป็นเงินรวมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามาเซลอุยและเดลิกเนี่ยสามารถตกลงงานส่วนตัวหรือสัญญาไปเรียบร้อยแล้วคือเซ็นห้าปีบวกออปชั่นอีกหนึ่งปีนะครับก็เป็นดีลที่ใช้เวลานานกว่าสองดีลแรกอย่างเซิร์กซีแล้วก็โลโยโรนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอกันหน่อยครับ ส่วนฝั่งอูกาเต้แมนยูเต็ดมีไอเดียจะใช้วิธีการยืมตัวบวกออปชั่นนะครับ นี่คือเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับสำหรับแฟนๆ Ball Today ครับข่าวซื้อขายยังคงมีฝากเป็นประจำต่อเนื่องนะครับในช่องของ Ball Today อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ